สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ก็ปิดฉากไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลกในปีนี้ และเป็นการชนะครั้งแรกและครั้งเดียวของสาวไทยในศึกนี้ โดยที่พวกเขาเอาชนะตูนิเซียแย่งอันดับขึ้นมาเป็นรองบ๊วยได้สำเร็จ ก็ยังถือว่าดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแฟนๆก็อยากให้เป็นอย่างนี้ในเกมสุดท้าย ซึ่งแฟนๆไทยก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามในการแข่งขันสาวไทยเกมนี้ ในส่วนของสาวจีน พวกเขาคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ หลังจากที่เฉือนแชมป์เก่าอิตาลีที่ 3-2 เซต และสำหรับบราซิลเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ 3-0 เซต คว้าอันดับที่ 3 ไปครอง สำหรับผลการแข่งขันคู่อื่นๆ มีดังนี้ครับ เซอร์เบียชนะเม็กซิโก 3-2 เซต ตูนิเซียแพ้กับไทยในนัดสุดท้าย 0-3 เซต ตุรกีชนะสหรัฐ 3-1 เซต อียิปต์ชนะโดมินิกัน 3-0 เซต บราซิลชนะญี่ปุ่น 3-0 เซต คิวบาแพ้กับโปแลนด์ 1-3 เซต จีนเฉือนชนะอิตาลี 3-2 เซต และอาร์เจนตินาชนะเนเธอร์แลนด์ 3-0 เซต โดยการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งก่อนเป็นรุ่น U20 ซึ่งเพิ่งเริ่มขยับขึ้นมาเป็น U21 ในปีนี้ และ U20 ครั้งก่อนในปี 2021 เป็นช่วงของการระบาดโควิด -19 ทำให้ทีมจากเอเชียมีเฉพาะไทยที่ส่งเข้าร่วมแข่งขัน จึงมีทั้งทีมชาติจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ซึ่งในตอนนั้นทีมสาวไทยก็ทำผลงานได้ดีกว่าครั้งนี้แค่ 1 อันดับ คืออยู่อันดับที่ 14 เหนือกว่าทีมรวันดาและเปอร์โตริโก ดังนั้นสิ่งที่แฟนๆคาดหวังมากในตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะมาจากการที่พวกเราเห็นฟอร์มการเล่นของสาว U19 ที่โดดเด่นมากมาก่อน ก็เลยคาดหวังไว้กับ U21 ครั้งนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยสาวๆของเราก็ไม่ได้ที่โหล่ ทางสตาฟโค้ชก็คงต้องนำข้อผิดพลาดต่างๆ มาแก้ไขกันต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ